แวดวงการศึกษากันบ้างนะครับ เป็นประเด็นในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมามากพอสมควรสำหรับการย่นเวลานะฮะเอ่อเราใช้คำว่าย่นนะฮะจากปกติเนี่ยเรียนฟรีตั้งแต่เอ่อป หนึ่ง
ครับ
ถึงม หก
อืม
นะฮะเอ่อหรือว่าปวส
ครับหกปีหกปีสิบสองปี
ไป สิบสอง ปีนะฮะแต่ว่าย่นไปจนเอ่อล่นไปจากไม่ใช่ไม่เอาละถึงมปลาย
ครับ
เอาแค่เริ่มตั้งแต่อนุบาลจนถึงมัธยมต้นนะฮะ
ครับ จริงๆต้องไม่ต้องจะเรียกว่าร่นก็ไม่ได้คือทำให้เร็วขึ้นแต่
อืม
อืม
อ่า
ระยะเวลาเนี่ยยังเท่าเดิมคือสิบสองปี
ครับ สิบสองปี
อืม
ครับ
นะฮะทีนี้มันมีปฏิกิริยาออกมาจากในด้านของเยาวชนนะฮะจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษานะครับนายพริศชีวารักษ์หรือว่าน้องเพนกวินนะฮะน้องเพนกวินเนี่ยคือมีความมั่นใจสูงมาก
อืม
ครับ
นะฮะเขียนจดหมายถึงปู่มีชัย
อืม
นะฮะไม่ใช่จดหมายน้อยไม่ใช่จดหมายอะไรทั้งสิ้นนะฮะส่งถึงปู่มีชัยประธานกรทนะครับก่อนอื่นหลานต้องขออภัยที่ไม่ได้ส่งจดหมายหรือว่าเข้าไปเยี่ยมเยียนที่อาคารรัฐสภาด้วยคิดว่าเดี๋ยวคุณปู่ก็มีตำแหน่งคือเดี๋ยวนี้คุณปู่มีตำแหน่งใหญ่โตแล้วนะฮะเป็นถึงประธานกรรมาธิการร่างรัฐธรรมนูญคงมีภารกิจเยอะนะฮะก็อาจจะเอ่อเป็นแค่เด็กวัยรุ่นธรรมดาก็คงจะเข้าไปหาคุณปู่เนี่ยอาจจะเข้าไม่ถึงเท่าไหร่หรือว่าอาจจะไม่มีเวลามาเข้าพบแต่ว่าสาระสำคัญของจดหมายในครั้งนี้ของเอ่อน้องเพนกวินเนี่ยอยู่ที่ประการแรกนะครับมองว่าคุณปู่เนี่ยที่ชี้แจงเรื่องของรัฐธรรมนูญจำเป็นต้องให้ความสำคัญกับการดูแลพัฒนาเด็กในช่วงอายุ
ครับ ครับ
สองถึงห้า ปีนะครับเพื่อที่เด็กจะได้มีพื้นฐานเท่าเทียมกันในข้อนี้เนี่ยหลานเพนกวินบอกว่าไม่ปฏิเสธนะฮะความสำคัญของการศึกษาภาคปฐมวัยเพราะว่าการเติบโตของเด็กเล็กเป็นเรื่องละเอียดอ่อนแต่คุณปู่ก็อย่าลืมนะครับว่าการศึกษาในระดับชั้นม.ปลายและสายอาชีพก็มีความสำคัญไม่แพ้กัน
อืม
อืม
ครับพี่เอ
ครับคือเพนกวินนี่ต้องบอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่น้องเขาออกมามีบทบาทแสดงความคิดเห็นเรื่องการศึกษานะครับ
ครับ
เอ่อเป็นตำแหน่งของเขาเป็นเลขาธิการกลุ่มการศึกษาเพื่อความเป็นไทยอันนี้ก็เป็นกลุ่มที่เด็กนักเรียนเขารวมตัวกันก่อนหน้านี้ที่ฮือฮามากคือการต่อกลอนโต้กวีซีไรต์มาแล้วนะคุณรัตแถมเขียนได้ดีด้วยนะฮะ
อืม ครับ อืม
ครับ
ครับ
และคนก็ชื่นชมกันอย่างที่งานที่เขาถนัดคือเขาเป็นเด็กนักเรียน
อืม
นะครับจริงๆถ้า
ครับ
ซี จี จะขึ้นว่าภาคประชาสังคมก็อาจจะไม่ตรงทีเดียวเพราะเป็นแค่เด็กคนหนึ่งนั่นแหละ
อืม
นะครับในนามของกลุ่มการศึกษาเพื่อความเป็นไทยเขียนถึงนโยบายที่ปรากฏอยู่ในรัฐธรรมนูญที่คุณมีชัยร่างขึ้นมาในการคงไว้
อืม
สิบสอง ปีในเรื่องการเรียนฟรีแต่ร่นมาเริ่มตั้งแต่อนุบาลโดยให้เหตุผลว่าเพื่อลดความไม่เท่าเทียมกันเพราะมองว่า
ครับ
ครับ
ถ้าหากว่าคนที่มีสตางค์ส่งลูกเรียนตั้งแต่อนุบาล
อืม
จะได้ประโยชน์มากกว่าในการศึกษาเพราะมันเป็นช่วงวัยของการที่สมองของเด็กกำลังเติบโตพัฒนาได้ดีกว่าไปรอเขาบอกว่ารอให้ถึงอนุบาลก็สายแล้วนะ
ครับ อืม อ่า
อืม
ฮะเพราะฉะนั้นก็เลยมาส่งเสริมแต่ก็ไปตัดร่นตรงปลายคือระดับม.ปลายลงไป
ครับ
ครับ
เพื่อให้ระยะเวลาของการเรียนฟรี สิบสอง ปียังคงอยู่แล้วก็บอกว่า ช่วงม.ปลายหรือปวชเนี่ยก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของรัฐบาลจากการเลือกตั้งอาจจะถ้ามีตังก็ไปสนับสนุนไปส่งเสริมกันเอาเองหรือ
อืม ครับ
ครับ
ใครมีตังก็ออกตังเองใครไม่มีตังก็มากู้ยืมจากกองทุนการศึกษาสำหรับคนยากไร้นะครับน้องเพนกวินก็เลยตอบอันนี้ค่อนข้างค่อนข้างน่าสนใจว่า
ใช่
เอ่อเขาบอกว่าเด็กที่ไม่ได้เข้าเรียนในโรงเรียนอนุบาลก็ยังมีพัฒนาการที่สมวัยได้เพราะว่าเด็ก สองถึงห้า ปีที่คุณปู่หมายถึงปู่มีชัยกล่าวอ้างเนี่ยสามารถเรียนรู้ได้ด้วยการเล่นอยู่แล้วนี่ถูกต้อง
อืม คือเด็กเจริญเติบโตตามวัยอยู่แล้ว
ถ้าเราบอกว่าเด็กเอาเข้าโรงเรียนอนุบาลด้วยการไปสอนให้อ่านหนังสือเขียนหนังสือสอนเลขนี่ทั้งหลายหลายประเทศที่เขาเจริญก้าวหน้าทางการศึกษาเนี่ยเขาไม่ทำกันนะฮะ
อา
โรงเรียนอนุบาลคือเขาให้เด็กเข้าไปเล่นเพราะเด็ก
ครับ
อืม
จะเรียนรู้ผ่านการเล่น
อืม
ญี่ปุ่นนี่เล่นจนถึงปปสามถ้าผมจำไม่ผิดถึงประถมต้น
อืม
ครับ
นะฮะเอ่อเพราะฉะนั้นพริตจับจับประเด็นที่ถูกต้องคือเอ่อ การเรียนรู้ด้วยการเล่นเนี่ยพ่อแม่หรือชุมชนสามารถจัดการศึกษาได้ด้วยตัวเองโดยที่ไม่ยากนะ
ครับ
นะครับแต่หากเยาวชนเราไม่มีโอกาสเข้าศึกษาม.ปลายหรืออาชีวะก็ยากที่จะได้รับการศึกษาต่อไปได้เพราะครอบครัวชุมชนไม่สามารถจัดการศึกษาในระดับนี้ได้ด้วยตัวเอง
อื
อืม
อันนี้คือประเด็นที่โต้แย้งอันที่หนึ่ง
ม ครับ
อันที่สองบอกถ้าให้มีการจัดตั้งกองทุนช่วยเหลือเพื่อการศึกษาผู้ยากไร้นะครับเพนกวินก็เชื่อว่าการบริหารกองทุนจะต้องเกิดปัญหาเช่นเดียวกับที่เกิดกับกองทุนกยศรู้สึกเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราก็เพิ่งคุยกันไปนะฮะแต่การที่กองทุนจัดไว้สำหรับคนยากไร้เป็นการเพิ่มภาระชีวิตของนักเรียนและผู้ปกครองที่จะต้องมาพิสูจน์ความจนของตัวเอง
อืม
ครับ
นะฮะ
อา
และยังเป็นการเพิ่มภาระให้คนทั่วไปที่แม้ไม่ยากไร้แต่ก็ไม่ได้ร่ำรวยมากเนี่ยเมื่อพวกเขาเหล่านั้นต้องแบกภาระ
อืม
ค่าเรียนของบุตรหลานมากขึ้นก็อาจจะต้องกลายเป็นคนยากไร้ไปก็ได้คือ
อืม
อืม
ถ้าไม่ได้ก็คงต้องจนแหละเพราะว่า ค่าใช้จ่ายในการศึกษาในระดับม.ปลายและอาชีวะก็ไม่ได้ต่ำๆนะฮะ
คือจริง ๆแล้วยิ่งเรียนสูงมากเท่าไรเนี่ยคือฐานะทางบ้านเนี่ยถือว่าสำคัญมากนะ
อืม ใช่
ใช่ใช่
ครับสำหรับการ
คุณผลิต
ฮะฮะ
เรียนต่อ
ก็เลยบอกว่าจริงๆประเด็นมันไม่ใช่อยู่ที่ว่าการไปเลือกอนุบาลแล้วตัดสิทธิ์ม.ปลายแต่ว่าก็ทำมันทั้งสิบ
ครับ
ทำ
อ
ห้าปีไปเลย
ใช่เสนอให้ทำไปทั้งหมด
า
เออ
เลยนะ
ก็จบ
เพนกวินก็บอกถ้าทำอย่างนี้ก็จบทีนี้ปัญหาก็คือว่าคงจะเป็นเพราะกลัวว่าจะไม่มีงบประมาณ
อืม
ถึงโยนภาระไปให้กับเรื่องของ
อืม
นักการเมืองที่ที่
ครับ
ครับ
ใช้นโยบายในการเลือกตั้งพริษฐ์ก็บอกว่า เรื่องเรื่องนี้เป็นเรื่องสิทธิทางการศึกษาถ้าหากว่าไม่กำหนดให้ให้เรียนสิบห้าปีจนจนจนอยู่ในรัฐธรรมนูญเนี่ย
อืม
จะเป็นการลดคุณค่าจากสิทธิตามรัฐธรรมนูญให้กลายเป็นนโยบาย ให้กลายเป็นแค่นโยบายสำหรับให้นักการเมืองหาเสียงในช่วงเลือกตั้งเท่านั้น
ครับ
อืม
ถ้าคุณมีชัยหรือคุณปู่มีชัยเนี่ยจะตัดสิทธิประชาชนไปเอื้อให้นักการเมืองทำไมนี่ตั้งคำถามนะฮะคุณปู่จะไปไปตัดสิทธิ์อันนี้ไปให้นักการเมืองทำไมในเมื่อคุณปู่เองก็เกลียดกลัวนักการเมืองนักหนาถ้าหากหวังดีต่ออนาคตประเทศชาติอยากให้ประชาชนได้รับสวัสดิการตั้งแต่ก่อนวัยเรียนจริง
อือ ๆ ๆ
คุณปู่ก็ควรที่จะใช้วิธีขยายระยะเวลาสวัสดิการเรียนฟรีจากสิบสองปีเป็นสิบห้าปีไปเลย
ครับ
อืม
นี่คืออย่างที่อาจารย์ศิโรตม์บอก
อา
ครับ
ซึ่งไม่ซึ่งซึ่งตั้งคำถามแบบนี้เพนกวินก็ดักดักคอไว้นะครับบอกว่าถ้าคุณปู่กลัวว่างบไม่พอจะบำรุงความมั่นคงก็ควรปล่อยให้รัฐบาลปกติที่เป็นตัวแทนประชาชนตัดสินใจเองว่าจะให้เรียนฟรีสิบสองปีนั้นเนี่ยเริ่มต้นและสิ้นสุดที่ใดไ
อืม
ครับ
ม่ใช่มากำหนดโดย
อา
ปรากฏอยู่ในรัฐธรรมนูญเลยเขาบอกว่านี่ไม่ใช่กงการ อะไรที่รัฐธรรมนูญจะต้องมาระบุรายละเอียดถึงขนาดนี้